โอเคนะครับพร้อมๆนะครับ โอเคแป๊บนึงครับยังไม่เสร็จเจ๊อยู่ต้องใจเย็น
ไม่เป็นไร
รออีกคนหนึ่งอยู่
ไม่เป็นไรไม่
ครู่อะเจ๊
ถ่ายเลยถ่ายเลย
อะไรทำอะไร
ดูกระเป๋าเปล่า ดูแบบดูกับพ่อ
มาไม่ต้องอะไรพร้อมนะครับโอเค
เอามาเลยเข้ามาเลยลูกเออโอเค
โอเคนะครับ ยูฮัลโหล ยูลบหน่อยแป๊บหนึ่งโอเคขอแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสองเดี๋ยวขอช่างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะส่งลงเฟซบุ๊กนะครับ ครับผมมองกล้องนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่ง
ครับอย่าลืมนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี คณะงิ้วไซ้ย่งฮงที่น่ารักทุกท่าน คุยเต็งเฮ นะฮะจีเว่นชิวสี่ชิวโอชิวลับชิวฉิง เจริญกรุงเจ็ดเก้านะครับ อย่าลืมคุยเต็งเฮ ห่วงสื่ออยู่อีก นะฮะไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับเจ๊กัญญาหรือว่าเจ๊ชวง พร้อมกับเท่าแก่การ นะฮะเจ้าของ